คุณครับวันนี้เอาของดีหลวงปู่เช้าอัตจิตโตแห่งวัดห้วยลำไยจังหวัดนครสวรรค์มาฝากกันครับของดีที่ว่าคุณที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นนักธุรกิจทำการค้าต่างๆตั้งบริษัทค้าขายต่างๆไม่ว่าคุณจะขายอะไรล่ะของสดของแห้งขายอาหารมีหน้าร้านผ่านแอปหรือว่าขายของในแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆอ้าวของดีจริงๆเพราะนี่คือพญาไก่ฟ้ามหาเศรษฐีของหลวงปู่เช้าไก่ฟ้ามหาเศรษฐีในมือผมประจำคลิปนี้เป็นไก่เนื้อขาปิ่นโตโอ้เนื้อดีมีความหมายเป็นมงคลมหาลาภทำมาหากินดีค้าขายดีก็เหมือนบอกละครับไก่ขึ้นชื่อว่าไก่แล้วก็เป็นสัตว์มงคลอำนวยอวยผลทางด้านค้าขายดีมันคุ้ยมันเขี่ยมันหาอาหารตลอดมันหากินเก่งไก่นี่ไม่มีอดตายหากินเก่งออกลูกเป็นลูกเจี๊ยบหลายสิบตัวล้อมหน้าล้อมหลังก็ไม่อดตายเลี้ยงลูกให้ปลอดภัยกินอิ่มหนำสำราญได้นะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคท่านทำพระพิมพ์ประทับไก่เรียกว่าไก่หากินโอ้ราคาค่าเช่าหาหลักแสนหลายแสนหลักล้านทีนี้คุณไม่ต้องใช้พระแพงอย่างนั้นหรอกครับมาใช้ไก่ฟ้ามหาลาภของหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไยกันดีกว่าไก่เนื้อขาปิ่นโตนี่ของดีดีจริงท่านที่เป็นพ่อค้าเป็นแม่ขายเป็นนักธุรกิจนะจะบูชาติดร้านติดบริษัทไว้หรือว่าจะเอาแบบผมก็ได้คือเลี่ยมติดตัวเอาไว้ไปไหนมาไหนโชคลาภดีไปไหนมาไหนได้งานได้เงินได้ทองทำมาค้าขึ้นหยิบจับอะไรมักจะสมหวังได้สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นเงินเป็นทองเรียกว่าลูกค้าลุมล้อมเรียกว่าท่านผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเรียกว่าผู้คนทั่วหน้ามาช่วยเกื้อหนุนจุนเจือทำมาหากินดีจริงๆ <laughs> นี่รู้ดีเลยเพราะว่าหลายๆคนก็มีประสบการณ์แม้ตัวผมเองนี่ก็มีประสบการณ์ค้าขายดีหากินดีครับไก่หลวงปู่เช้าคุณได้ไปนะคุณเอาน้ำเปล่าน้ำสะอาดสักแก้วหนึ่งแก้วเล็กๆก็ได้นะมีข้าวเปลือกไหมมีข้าวสารไหมเอาใส่ถ้วยใส่จานมาเอามาเลี้ยงไก่หน่อยแล้วก็บนบานศาลกล่าวบอกกล่าวกับพญาไก่ฟ้ามหาเศรษฐีไก่ฟ้ามหาลาภของหลวงปู่เช้าอยากได้อะไรขอตามนั้นอยากได้อะไรก็ขอให้สำเร็จอยากได้อะไรก็ขอให้สำเร็จสมดังที่ตั้งใจเอาไว้นี่รับรองเลยครับคุณจะดีขึ้นทำมาค้าขายดีขึ้นทำมาหากินดีขึ้นทำมาหากินคล่องขึ้น เงินทองข้าวของเครื่องใช้มีเพิ่มเติมมากมายไม่บกไม่พร่องมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาชูชุบอุปถัมภ์เหตุก็เพราะว่าไก่ฟ้าของหลวงปู่เช้าท่านปลุกเสกเดียวนะเสกเดียวชนิดที่เรียกได้ว่าเสกเต็มที่เต็มอัตราให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เอาไปใช้ สร้างเนื้อสร้างตัวกันทำมาค้าขายดีทำมาหากินดีคล่องคล่องเงินทองเข้าคล่องคล่องโชคลาภเสี่ยงโชคดีเอ่ยปากฝากธุระกับใครดีเขาเต็มใจช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูเป็นเมตตามหานิยมเป็นเมตตามหาเสน่ห์และเป็นเมตตาค้าขายเหตุนี้แหละครับผมจึงบอกว่าไก่ฟ้ามหาลาภของหลวงปู่เช้าเนื้อขาปิ่นโตนะเนื้อนี้ผมแนะนำเพราะว่าราคาค่าเช่าบูชาถูกกว่าเนื้ออื่นๆของหลวงปู่เช้าท่านปลุกเสกเหมือนกันเพียงแต่ว่าเนื้อนี้ราคาค่าเช่าบูชาถูกกว่าจึงอยากแนะนำให้ท่านที่อยากสร้างเนื้อสร้างตัวมีของดีๆเอาไว้ใช้เพื่อเป็นสิริมงคลเป็นของวิเศษเรียกเงินเรียกทองเป็นกำลังใจให้กับคุณที่อยากจะได้ของดีจริงๆเอาไว้ใช้ครับ